อะไร
จะบอกความจริงให้เจ้าข้าเอ้ย
ว่า
หมูที่ซื้อจากฟาร์มออกไป
จากรายย่อยจากอะไรนี่นะ
จากรายย่อยออกไป 60-70 บาทต่อกิโล
ถ้าพี่โอพูดแบบนี้เนี่ยมันล้มล้างทฤษฎีหมดเลยนะ ล้มล้างความเชื่อของคนที่หมูแพงตอนนี้เลยนะเพราะคนเชื่อนี้ว่าหมูที่มันขึ้น220เนื่องจากไม่มีหมูในตลาด
ล้วงลับกับ2บก.วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าด้วยเรื่องของ ใครกินตับหมูครับ
<laughs> ผมเนี่ยกินตับหมูโอ้ยตับหมูอร่อย
<laughs>
หมูอร่อยนะตับหมู
ตับหมูอร่อยใช่ไหม
ตับอะไรที่แพงที่สุดนะ ตับห่านนะเอ้ยไม่ใช่ดิตับอะไรนะ
ตับห่านเนี่ยแพง
โอ้เหรอ
แต่ตอนนี้ตับห่านเนี่ยน้อยกว่าตับหมูครับ
ไม่ค่อย ตับหมูแพงมาก
เรื่องราวของหมูแพงกำลังกลายเป็นเรื่องราวที่ทิ่มแทงรัฐบาลครับ
อืม
และเป็นการทิ่มแทงที่ครม.ล่าสุด มีมติ เอางบกลางสำรองฉุกเฉิน มาใช้เพื่อแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนที่กำลังเจอวิกฤต ด้วยงบประมาณก้อนโต 1,480 กว่าล้านบาท ไปแก้ปัญหาเรื่องหมูแพง
อืม
เยียวยาให้กับประชาชนให้มีการขายผ่านธงฟ้าราคาประหยัด
โอ้โห
3,000-4,000 จุดทั่วประเทศ
ผมนึกถึงสภาพการใช้ธงฟ้าในการแก้ปัญหาเนี่ย หลายยุคนะถ้าเกิดอะไรแพงเนี่ยไอ้ธงฟ้าเนี่ยมาทุกครั้งเลย
ธงฟ้าคือนวัตกรรมทางด้านการแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง
<laughs> แล้วทำไมมันไม่มีนวัตกรรมด้านอื่นบ้างอะ
เนี่ย ก่อนเราไปเรื่องอื่นนะผมพามาดูมติครม.
เอามติว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณรายจ่ายจากงบกลางในรายการ
อืม
สำรองฉุกเฉิน เร่งด่วนหรือว่าจำเป็น 1,480 ล้าน เพื่อใช้ในโครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี 2565 ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ
อืม
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
และเพื่อเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในราคาประหยัดแก่ประชาชน
อืม
ได้อย่างทั่วถึง และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก รวมถึงกระตุ้นการบริโภคเพื่อให้ก่อเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
อืมอืม
ผ่านรูปแบบ 3 แนวทางและให้ดำเนินการ เป็นระยะเวลา 90 วันในการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
ไปวางที่ไหนบ้างนะ
3ที่นะ
จุดธงฟ้าที่ไหน
76 จังหวัดเลย
อ๋อ7 บกเลยนะ
1. จัดกิจกรรมบริการการขายสินค้าผ่านทางช่องทางการจัดจำหน่ายโดยจัดหาสินค้าและบริการ ไปอำนวยความสะดวก ในส่วนของสินค้าเพื่อการดำรงชีพอาทิเช่น ขายสินค้าผ่านสินค้าสะดวกซื้อห้างท้องถิ่นหรือตลาดสาธารณะ หรือพื้นที่หรือลานอเนกประสงค์หรือสถานบริการน้ำมัน
อืม
ไม่น้อยกว่า 3,000 จุดทั่วประเทศ ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลและภูมิภาค 76 จังหวัด จำหน่ายผ่านรถโมบายไม่น้อยกว่า 50 คัน ตามแหล่งชุมชนในกรุงเทพและปริมณฑล
อืมอืม
นี่มาตรการที่ 1 ช่องทางที่ 2 จัดกิจกรรมส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าต่อการดำรงชีพ เพื่อจัดจำหน่าย สินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในปริมาณตามที่กรมเนี่ย กรมการค้าภายในจะกำหนด
อืม
เช่นสินค้าเกษตร เนื้อไก่ไข่ไก่ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้า ปลีกย่อยที่ส่งขายผ่านทางซัพพลายเออร์ในพื้นที่ และจุดจำหน่าย
อืม
3. กิจการประชาสัมพันธ์เพื่อดำเนินการเผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบในวงกว้างว่ารัฐเนี่ยเข้าไปเยียวยาในการแก้ปัญหานี้
อืม
นี่ 3 รูปแบบ
ก็คือ
1,480 ล้าน
1,480 ล้านถ้าพูดอย่างบรรทัดเดียว ก็คือเยียวยาครับ
อืม
มันคือเยียวยาเฉพาะหน้าที่เกิดของแพงไม่ให้มันรุนแรงขึ้นอีกก็เหมือนแบบการเยียวยาจากโควิด
อืม
1.5 ล้านล้านไปแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็บวกงบกลางอีกไม่รู้เท่าไหร่นะอันนั้นเหมือนกันอันนั้นก็คือเยียวยา
อ่า อ่า
ช่วยคนละ 2,000 อะไรนะม33คนละ 3,000 อันนั้นเยียวยาอันนี้ก็เยียวยาคือ ไปแทรกแซงราคา ไปขายสินค้าราคาถูกซึ่งธงฟ้าเนี่ยใช้มาหลายเรื่องหลายครั้งแล้วในการจัดการ
อืม ครับ อ่า
แต่ต้นเยียวยาทำไปถูกต้องครับ
ครับ
ทำไปเลยครับเฉพาะหน้าอันนี้
ไอ้นี่เฉพาะหน้า
ดับไฟก่อนไฟกำลังไหม้บ้านดับไฟก่อน
อ่า อ่า
แต่หัวใจสำคัญคือพอดับไฟเสร็จบ้านนั้นมันผุพังกันเนี่ยต้องมาซ่อมแซมแล้วไปดูว่าต้นตอที่มันไฟไหม้หรือว่าผุขึ้นมาเนี่ยมันมาจากจุดไหน
มันมาจากจุดไหนเออเออ
ต้อง หาจุดได้อยู่เพราะฉะนั้นจุดตอนนี้มันมีอยู่ 2-3 อย่างที่เขาพูดถึง3แล้วกัน
อืม
1 เกิดโรคไวรัสไอวาแอฟริกา
อืม
ASF อ่ะ
ASF ไม่ใช่ AFS
ถ้าเป็นนักเรียนไปเรียน
อ่า
<laughs> ผมก็ใจเป็นนักส่งนักเรียนไปเรียนต่อ
<laughs>
หนึ่งก็คือเป็นโรคไฮวาแอฟริกันใช่ไหม
อืม
อันที่สอง ต้นทุนอาหารสัตว์อะ แพงขึ้น
ต้นทุนที่แท้จริง
ต้นทุนแท้จริง
ของเกษตรกรมันแพงขึ้นไหม
ต้นทุนแท้จริงของเกษตรกร
เดี๋ยวเรามา declare กัน
แพงขึ้นอันที่สามเนื่องจากว่าโครงสร้างการนำเข้าส่งออกมีปัญหา
อืม
ส่งผลต่อ demand supply
ครับ
ก็คือว่าเราส่งออกไปมากเกินปกติ
เออ
3อย่างนี้อ้าวพี่โอไล่มา
อันดับแรก
อันดับแรกเลยเนี่ยความเสียหายหรือว่าผลเสียจาก deply ไอ supply หายไปเนี่ยนะตัวหมูหายไปจากระบบเนี่ยมาจากโรคไฮวาเนี่ย
ไอ้โลก อ่า
มีทางกระทรวงเกษตรเขาทำตอนเสนอครม.บอกเหตุผลอะมี 3-4 scenario
อืม
1 scenario แรกสมมติฐานแรกเสียหาย 30% อันที่2 50% อันที่3 80% และอันที่4 100% พี่โอว่า ไฮวาครั้งเนี้ยน่าจะสูญเสียเสียหายเนี่ย สมมติฐานไหน
ผมว่าข้อมูลของผมที่พบปะพูดคุยกับ
ครับ
ผู้เลี้ยงหมู สมาคมผู้เลี้ยงหมู เกษตรกรที่เป็นเจ้าของฟาร์ม เขาบอกว่าความเป็นจริงโรคนี้จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครยอมรับว่าประเทศไทยเป็นแหล่งแพร่ระบาดของไวรัส ASF เอ้ย IWA AFS เลย
เพราะต้องเข้าใจว่าเรา ของบประมาณงบกลางเนี่ย
อ่า
ประมาณ2 ปีแล้วนะในการควบคุมนะ
ใช่ใช่
แต่อาจจะเล็ก
ไม่มีใครมายอมรับ
คือที่จีนเป็นก่อนแล้วก็มีในอาเซียนแล้วก็เราก็
นะ ครับ
ตั้งด่านมาครับ
แต่ถามว่าหมูตายไหมหมูตายครับ หมูตายหมูตายหมดไปจากตลาดเนี่ยสักเท่าไหร่ได้ ผมก็ถามเขา เขาบอกว่าบางฟาร์มเกลี้ยงฟาร์มแต่บางฟาร์มเหลืออยู่อีกเยอะครับเขาบอกว่าสูงสุดไม่เกิน 30%
เอา ก็อยู่ในสมมติฐาน 30% ก่อนก็จะกระทบ รายย่อยเราเนี่ยตอนนี้เกษตรกรเลี้ยงหมูเนี่ยมีทั้งหมดรายย่อย
อืม
187,000 ราย
อืม ครับ
รายย่อยนะ 187,000 ราย
อ่า
รายใหญ่มีแค่ 3,181 ราย
อ่า
แต่รายใหญ่เนี่ย มูลค่าเนี่ยจะเยอะกว่า
มูลค่ามากกว่า
นะครับ
อ่า
ถ้าพี่โอมั่นใจว่า จะเสียหายสูญเสีย หมูตายไปเนี่ยสัดส่วน 30% ของสมมติฐานเนี่ย
อืม
เกษตรกรรายย่อยเนี่ยจะเสียหายไป 5,000 ล้าน เกษตรกรรายใหญ่จะเสียไป 11,000 ล้าน
อืม
โครงสร้างแบบนี้นะ
อ่า
แสดงว่า หมูขาดตลาดถ้าเชื่อตามที่ดีพี่โอได้ข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ปัจจัยของไอวาไม่น่าจะมีผลกับไอเรื่องของหมูขาดตลาด ปัจจัยที่สองเอาปัจจัยที่สองก่อนต้นทุนการผลิต
ปัจจัย ต้นทุนการผลิต
ข้าวโพดอะไรอีกมีอะไรบ้าง
อันนี้ หมูเนี่ยนะเอางี้ก่อน
มันขาดอะไร หมูมันกินอะไรบ้าง
หมูเนี่ยนะเริ่มต้นเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยพี่วี
ครับ
ผมไม่ได้เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู
นี่ผมตอนเด็กๆเคยเลี้ยงหมูตอนเด็กๆผมเคยเลี้ยงหมู
แต่สอบถามเขามาว่า สอบถามว่าต้นทุนหมูเนี่ยเป็นยังไง หมูเนี่ยเกษตรกรฟาร์มเล็กๆที่เป็นรายย่อยพี่วีบอกว่ามีกี่แสนคน
โอ้180,000นะ
180,000 คนรายย่อยซื้อลูกหมูมาตั้งแต่3 กิโล2 กิโล4 กิโล
ครับ
และเลี้ยงหมูมาใช้ระยะเวลา5 เดือนไม่เกิน7 เดือน
ขาย
ขายในน้ำหนักหมูขั้นต่ำคือ140 150 170 กิโล
อ๋อเหลือ170 กิโลนะ
ทีนี้ตอนนี้ถามว่าต้นทุนเขาเนี่ย เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ยัน130 140 กิโล
อืม
คุณรู้ไหม ว่าต้นทุนแล้ว ต้นทุนอาหาร นะต้นทุนยาต้นทุนแรง
อืม
ต้นทุนสรรพกำลังที่ทำ เขาขายอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ที่หมูแพงคุณรู้ไหม
หมายถึงจากฟาร์มนั่นเหรอ
ใช่
เหรอ
ขายอยู่เท่าไหร่คุณรู้ไหม
กิโลเหรอ
ต่อกิโลเนี่ยในหมู130 140ไม่เกิน170 กิโลเนี่ย
ตอนนี้หมูในตลาดที่ซื้อจากผู้ตลาดนะผู้บริโภคไปซื้อเนี่ยมันเอาเฉลี่ย200แล้วกันกิโลละ 200
เกิน 220 บาท
เอา 220ถ้า220มาจากฟาร์มเนี่ยก็ต้อง170
ผิด
170เพราะมันแก๊ปมันต้องนั่นประมาณนี้ไงต้นระหว่างทางอะ
ผิด
ร้อย มันสูงว่าต่ำวะ
<laughs> จะบอกความจริงให้เจ้าข้าเอ้ย
อะไร ว่า
หมูที่ซื้อจากฟาร์มออกไป
จากรายย่อยจากอะไรนี่นะ
จากรายย่อยออกไป 60-70 บาทต่อกิโล
ฮะ เฮ้ยส่วนต่าง
คุณอย่าดิ
เฮ้ ยส่วนต่างมันเป็น160เลยเหรอ
ใช่
ส่วนต่าง160 บาทเหรอเอาแล้ว
เสร็จแล้วไอ้คนกลาง
ระหว่าง ไม่ที่60 บาท 70 บาทอะต่อกิโลเขาขาดทุนไหมน่ะ
60 บาทจากฟาร์ม เขากำไรเขาบอกว่าเขากำไรพออยู่ได้
กำไร พออยู่ได้
พออยู่ได้ในความหมายคือถ้าราคา50เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
อืม
แต่เขาคาดหวังว่าถ้าราคา220 200กว่าบาทที่ขายอยู่ณปัจจุบันราคาหน้าฟาร์มเขาต้องขึ้นมาอย่างต่ำคือ80หรือว่า100
คือคิดที่หน้าฟาร์มซื้อในราคาที่100 บาทเราก็ว่าต่ำแล้วนะคือถ้าราคาขายในตลาดนัดเนี่ยนะในทั่วไปเนี่ยถึงผู้บริโภคเนี่ย220พี่โอว่าเนี่ย ราคาจากฟาร์มมันควรจะมาสัก150 100ถึง150อ่ะคือ 150สิ
นี่เห็นไหม
คุณมีแก๊ปเท่าไหร่ต้อง8
ทีนี้
70 80 บาทนะ
คุณซื้อตรงนี้ไปเสร็จคนที่ซื้อไป ชำแหละและขายออกไป
อืม
บวกราคาอีก100 บาท
มันบวก100มาจากอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณไปหาเอานะ
โรงฆ่าสัตว์เหรอหรือว่าอะไร
เดี๋ยวคุณไปหาออกมาว่าวิธีการแก้
โอ้มัน
โลคนที่ไปซื้อจากฟาร์ม ออกมานำไปสู่การชำแหละ
อืม
นะ แล้วคนที่ชำแหละเสร็จขายออกไปขายปลีกบวกเพิ่มอีกอย่างต่ำ คือ 60-80 บาท
ถ้าไปโอพูดแบบนี้เนี่ยมันล้มล้างทฤษฎีหมดเลยนะ ล้มล้างความเชื่อของคนที่หมูแพงตอนนี้เลยนะเพราะคนเชื่อนี้ว่าหมูที่มันขึ้น220เนื่องจากไม่มีหมูในตลาดจากฟาร์มไม่มี
นี่ไง
แต่นี่คุณบอกว่าเนี่ยมันไอไฮวาเนี่ย ASF เนี่ยมันเสียหายแค่ 30%
ใช่
30% แสดงว่าหมูก็ยังมีอยู่ไม่ได้เสียหายมาก
หมูหายไปจากตลาด 30% จริงไหมจริง เราดูได้จากการพยากรณ์ของกรมปศุสัตว์
ถ้าสาม พอเห็นอยู่
ว่าปริมาณหมูที่เราเคยทำสูงสุดสมมติว่า5 ล้าน 6 ล้านตัวเนี่ยนะ
อืมอืม
มันหายไปจากตลาดจริงๆเนี่ยจากการตายเนี่ยนะคุณเชื่อไหม
อืม
หายไปจริงๆประมาณล้าน2 ล้านตัว
อืมอืม
แค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นสัดส่วนมันก็อยู่ตรงเนี้ย
เนอะ
แต่มีคนทำให้หมูราคาแพง
เอาอันนี้ไม่ใช่หุ้นนะหมูเนี่ย
จริงคุณไปหาไอ้โม่งนั้นให้เจอ
เนี่ย ระหว่างทางเนี่ยผมสนใจระหว่างทางที่มันชาร์จไป
เออ
เท่าไหร่วะ180ไอ้ 160
เออ เออ
160เนี่ยมันไปจ่ายอะไรบ้างก่อนที่จะถึงผู้บริโภคเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
180นะ 160 นะ
คุณดูเมื่อแผงหมู
แผงหมู
นะไปซื้อมาในราคาที่บวกแผงหมูก็ต้องบวกเข้าไปอีก มันมีกระบวนการที่ทำให้ราคาหมูสูงขึ้น
เพื่อ
โดยใครก็ไม่รู้โดยเพื่อทำให้ราคาบอกว่าหมูภายในประเทศเนี่ย มันมีจำนวนจำกัด
อ๋อ อ๋อโอ้โห นี่ผมคิดทันนิดนึง
คุณทันนะ
เพื่อที่จะส่งออก
ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นเพราะตอนหน้านี้ผมเอาหมูไปจากตลาดเนี่ยออกไปจากประเทศไปร่วม2.3 ล้าน 2.5 ล้านตัว
ผมพอพี่โอพูดนี้
2,500,000 ตัวไม่ใช่2 ล้าน
ผมอ้างข้อมูลนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะช่วยท่านผู้ชมช่วยกันต่อจิ๊กซอว์
เออ เออเออ
ได้หาคำตอบภายใต้สมมติฐานนี้ก่อนนะว่าเราเชื่อว่าหมูมันหายจากตลาดเนี่ยจากไฮวาเนี่ย
อืม
ASF เนี่ย 30% นะเราต้องเชื่อในนี้ก่อนนะ
อืม ครับ
แล้วราคาจากแสดงว่าหมูในระบบยังมีอยู่
อืม
และจากฟาร์มออกมาเนี่ยราคาที่ 60-70 บาท
อืม
มันไม่ได้แพงอย่างที่ปลายทางนะโอเค
ถูกขายราคาเดิมเหมือนเดิม
และระหว่างทาง106เพิ่มขึ้นอีก160 บาทถึง160 บาทเนี่ยมันแพงขึ้นได้ไง
อ่า
พี่โอบอกว่ามันมีกระบวนการที่ทำไปตรงนั้นนะครับเมื่อกี้พูดถึงส่งออกใช่ไหม
ใช่
ปกติแล้วเนี่ยนี่ข้อมูลจากคุณจรูญ คุณวิทูลเลี่ยนจำรูน
ไอ้นี่
ไบโอไทยบอกว่าเนี่ยมันน่าผิดปกติไม่ได้ข้อมูลพี่โอนะ
ไบโอไทยเออ
เมื่อกี้อาจจะตรงกันแต่ว่านี่เขาพูดเองมันน่าผิดปกติตรงที่ว่า
เออ
เราเนี่ยพี่โอเนี่ยนะ บริโภคหมูเฉลี่ยต่อคนต่อปีเนี่ย
อืม
คุณคิดว่าเท่าไหร่24 กิโลกรัมต่อคนต่อปี
24 กิโลเองนะ
นะ
น้อยมาก
20 กิโลนะ โดยภาระบริโภคเนี่ยประมาณ 37,000 อันเนี้ย37,000 ล้านบาทโอเคตัดไป
อืม
การส่งออกมาถึงการส่งออก ที่น่าผิดปกติตรงอะไรไหมคุณจรูญบอกไอ้คุณวิทูลเนี่ยบอกว่า
อืม คุณวิทูลว่า
ปีที่ผ่านมา อยู่ๆปั๊บตัวเลขการส่งออกหมูเนี่ย พุ่งขึ้น3 เท่าผิดปกติ
<laughs>
จากปกติที่แบบส่งออกไปเนี่ย500,000 ถึง 700,000 ตัวก็เยอะแล้วนะ
อืม อืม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 
เพราะการบริโภคในประเทศเนี่ยพวกมัน
เข้าใจเข้าใจ
support เยอะมันคนต้องการหมูเยอะ
สถิติ500,000 ถึง 700,000 ตัวเนี่ยเป็นสถิติของประเทศไทยในระยะเวลาร่วม10
นี่ก็คือ
ปีที่ผ่านมา
ก็มันเป็นแบบนี้แหละโครงสร้างบริโภคมันคนละ20
อืม
กิโลต่อคนต่อปี
อืม
บริโภคแล้วเหลือส่งออกไป
อืม
500,000 ถึง 700,000 แต่ในปีผ่านมา คุณทายไม่ถูกหรอกเท่าไหร่ <laughs> คุณทายไปก็ผิดผมบอกเลยดีกว่า
หมายถึงว่าส่งออกเหรอ
ส่งออกคุณทายไม่ผิดผมบอกเลย2,700,000 2.7 ล้านตัว มันกี่เท่าอ่ะโอ้ยมัน 3-4 เท่าอ่ะ
นั่นคือวิธีการดึง supply ออกไปจากตลาด
ออกจากระบบ
เพื่อทำให้ demand มันเพิ่มขึ้นและทำให้ราคามันขึ้น
แล้วไปทำทำไมไปทำทำไม
ไอ้โม่งเนี่ยมันมีการทำตรงนี้
โอ้โห ไอ้โม่งไปทำทำไมคือทำไมล่ะเรา
อ่ะพี่วีไม่เชื่อผมอีกนะ
อ้าวเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมส่งออกโอเค นอกจากดึง supply แล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยหมูรอบข้างเราเนี่ยขาดแคลนไอ้นั้นเขาขาดแคลนจริงเพราะอะไรเขาเจอ
ขาด
ASF จริง ระบาดหนักหนักจนเอาไม่อยู่
โอ้ที่เวียดนามเนี่ย
เลย
พรึบเลย
ทำให้แบบเขาต้องการหมู
ที่เวียดนามที่กัมพูชา
พอทำหมูปั๊บเราเองหลายตอนเดิมอ่ะมีการผู้ประกอบการที่ส่งออกหมูเนี่ยมี11ราย แล้วอยู่ๆมาพอแบบโอ้ยตลาดส่งออก อยู่ๆทำไมมันเหลือ5รายผมยังงงๆแล้ว5 รายนี้มันทำไมได้สิทธิ์5รายนี้มาจากไหนผมไม่รู้หรือว่ามันเขาส่งออกสิทธิ์ไม่แน่ใจแต่ว่า
เดี๋ยวนะ มันคือเขาเรียกว่าเป็น
จำ
dealer
ก็ dealer ไง
เป็น dealer และเป็นเหมือนกับคนคุมระบบโลจิสติกเพื่อส่งออกแต่เดิมมันมีประมาณสัก
11
11-12 ราย
นั่นแหละ11รายนะ
มีใครไม่รู้ไปจัดการอยู่แค่นี้
แล้วก็ต่างเรื่องเหลือ5รายโอเคไอ้นั้นก็ว่าอีกทีหนึ่งไอ้นั้นก็ยิ่งน่าสังเกตอีกทำไมอยู่ๆไปลดเขาหรือว่าไม่ได้คุณภาพไอ้นั้น
ครับ
ก็ไอ้กระทรวงเกษตรก็ต้องอธิบายมา ส่งออกมากผิดปกติทำให้ supply ในระบบหายไปเลย ทำให้ราคาถึงเขียงเนี่ย มันแพง
ครับ
แล้วทำไมเป็นแบบนั้น
ถูก พี่วีดูนี่อีกนะ
แล้วนำไปสู่อะไรตอนนี้
นี่มันนำไปสู่อย่างนี้เดี๋ยวคุณค่อยเฉลยทีละเปลาะนะ ต่อมา เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงหมูเนี่ยพี่วีถ้าไม่เชื่อข้อมูลผมไปถามผู้เลี้ยงหมูนะ1ผู้เลี้ยงหมูอยู่ที่8 ริ้ว2ผู้เลี้ยงหมูอยู่ที่นครถม3ผู้เลี้ยงหมูที่ราชบุรีได้เลย ว่าข้อมูลผมถูกผมผิด ตอนนี้หมูของรายย่อยใน100,000 กว่ารายเนี่ยนะอย่างน้อย อยู่ในมืออยู่ในฟาร์ม ขนาด130 140 กิโลแทบทั้งสิ้น แต่ผู้ซื้อที่ทำ contract กันไว้ไม่ไปรับหมูออกมาจากฟาร์ม คุณเข้าใจไหม
ไม่รับหมูจากฟาร์มก็แสดงว่าใน
ก็คุณก็เลี้ยงต่อเพราะปริมาณหมูที่จะออกจากฟาร์มเพื่อเข้าสู่โรงเชือดและออกไปสู่ประชาชน
น้อย
น้อยลงราคามันจะได้สูงขึ้น
control ได้เลยเหรอ ไอ้นี้มันต้องมันเป็นรายย่อยหรือรายใหญ่เนี่ย
คนที่ control คือตัวรายใหญ่ที่รับซื้อนี่ไง
โอ้โหไม่แล้วฟาร์มขนาดใหญ่หรือฟาร์มรายย่อย
ฟาร์มเนี่ยอย่างต่ำเป็น100เป็น200ตัวหมดแหละ
เหรอ โอ้มันทำทำไม เขาทำทำไม
คุณเห็นไหม
เขาทำ
นี่ข้อมูลที่ผมพูดนะคือความจริงไปตรวจสอบได้เลยและหมูนะพี่วี
นายกรู้ยังเนี่ยประเด็นนี้
ผม
เห็นนายกเรียกอธิบดีกรมปศุสัตว์เรียกใครแล้วก็วันนี้เขาในครม.บอกรู้กระบวนการแล้วจัดการ
ไปจัดการ
แสดงรู้แล้วดิ
นี่ไปจัดการตรงนี้นะ
แสดงรู้หรือยัง
พี่วีคุณรู้ไหม หมูเนี่ยต่างกับสัตว์อื่นนะครับ หมูเป็นสัตว์ที่กินแล้วนอนพักผ่อนกายา
ขุ
ยิ่งหมูอายุนานขึ้น
น
นะ เกินน้ำหนักเกิน140 150 160กิโลหมูที่กินเนี่ย จะเป็นต้นทุนของผู้เลี้ยง
อืม
และผู้เลี้ยงจะขาดทุนจากการเลี้ยงหมูทันทีพี่วี
เหรอ
เพราะฉะนั้นยิ่งดึงออกไปคนที่ขาดทุนคือเกษตรกรฟาร์มรายย่อยทั้งหมดจะขาดทุน
เพราะต้องเลี้ยงต่อเนื่อง
เพราะซื้อในราคา
60
60-70 บาท
แล้วทำไมไม่มีอำนาจต่อรองที่จะขายราคาที่100 150อ่ะ
ก็เขา sign contract กันอย่างนี้เพราะว่าเวลาเลี้ยงเนี่ยพี่วี
เออใช่
อาหารเอามาก่อน ยาเอามาก่อนฉีดดูแลรักษา
มันเหมือนกับเป็นคัดไม่ใช่เป็นตก
เป็น farm track
เป็นฟาร์มอ๋อ contract อะ farming อะอ๋อ
คุณเข้าใจไหมคน handle อยู่เนี่ยคือกลุ่มนี้ ไปตีโจทย์ให้ถูก
อืม
แล้วแก้โจทย์ถูกนายกบอกว่าไงนะ
รู้กระบวนการนะ
ตั้งทีมเพื่อไปเอากระบวนการตรงนี้ถูกไหม
ตั้งทีม ไม่ต้องหรอกตั้งพี่โอก็ได้
นี่ตัวนึงนะพี่วี
อะไร เออ
พอมันขาดตลาดราคามันสูงแต่มีของแต่ฉันไม่ไปเอาซื้อมาเพื่อเข้าสู่โรงเชือด
อ่าครับ เออ ทั้งที่เนี่ยที่ลงเชือดเนี่ยไอ้ที่ฟาร์มเนี่ยมีรออยู่เนี่ยมึง จะเมาเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วฉันทำยังไงคุณรู้ไหม
ฉันก็
ฉันก็บอกว่าฉันตัวฉันซึ่งทำหน้าที่ control เนี่ยฉันก็บอกว่านำเข้ามาเถอะนำเข้ามาเถอะนำเข้ามาเถอะ
แล้วก็มาอยู่ที่5 รายนี่อีก
ก็นำเข้ามาเสร็จก็เสร็จ
อ๋อนำเข้าไม่ใช่สินำเข้าส่งออกในลายเดิมไหมคนนำเข้า dealer
คนละลาย
คนละอะไรก็
คนละลายคนละเขาไม่ทับลายกัน
โอ้ อันนี้ไปสองขาเลยเหรอ
โอ้เนี่ยคือขบวนการไม่ต้องหาที่ไหนเอาข้อมูลเนี้ยไปเสาะหาแล้วแก้ปัญหาเลย
โอ้นี่เป็นขบวนการหมูสองขาเหรอ
ก็เนี่ยจะกินตับหมู
นี่หมูสองขานะไม่ใช่หมูสี่ขาคือขาไปส่งออกก็ครั้งนึงแล้ว
ก็ครั้งแล้วเอาดึงไปจากตลาดไง
ไอ้นี่ครั้งไปพอทำให้ supply ตลาดหายไปโดยการกักไว้
ใช่
ตอนนี้ก็ ออกนโยบายดึงหมูเข้าส่งออกอีก
ดึงเข้ามา นี่โชคดีนะพี่วีโชคดีมากนะ
โอ้โห
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
เบรกแล้วใช่ไหม
เบรกไม่ให้นำเข้า หัวเด็ดตีนขาดไม่ให้เข้า คุณอะไรนะคุณรัฐมนตรีเกษตร
อ๋อคุณเฉลิมชัย
คุณเฉลิมชัยบอกว่า ต้องจัดการไม่ให้นำเข้ามาก่อนเพราะอันอาจจะเกิดอันตราย
อันนั้นเขามองในแง่ของโรคสัตว์
แต่ผมว่าสองคนนี้รู้
<laughs> ผมว่าน่าจะรู้กัน เราอยู่พรรคเดียวกัน เขาไปหาเสียงเขาเจอกัน
เขาเจอตัวเองเนี่ยแต่นี้จะแก้ยังไงอ่ะ
เออ
คุณดูปริมาณหมูออกในระบบปีกี่ตัว
โอ้
ปีหนึ่งมีปริมาณอยู่ผมว่า 5-6 ล้านตัว
ประมาณ5-6 ล้านตัวประมาณนั้นเลย
5-6 ล้านตัวถูกดึงออกไปจากระบบ 2.7 2,700,000 ตัว
นี่เลยนี่ผมบอกเลยนะพี่โอนะ หมูสุกรขุน
เออ
2 ล้านตัว
อ่า
สุกรพัน300,000ตัว400,000ตัว
อืม
ลูกสุกร700,000ตัว อันนี้รายย่อยนะ
อืม
รายย่อยเรียกไอ้เลี้ยงหมูขุนเนี่ย2 ล้านตัวรายใหญ่เนี่ยเลี้ยงหมูขุน 5.7 ล้านตัว8 ล้านตัว เฉพาะหมูขุนนะ เลี้ยงหมูขุน8 ล้านตัว
คุณเห็นไหม
8 ล้านตัวหมูขุนแล้วไม่นี่ไม่ลูกหมูไม่คิดอะหมู
รายใหญ่
ขุนคือหมูที่ขายได้เลยใช่ไหม
หมู
รายใหญ่ 5.7 ล้านตัวหมูขุน
ถู ก คุณเข้าใจภาพไหม
เอาเป็นว่าเรามีอยู่8 ล้านตัวแล้วกันไม่ใช่5 ล้าน8
เอ
ล้านตัว8
อ
ล้านตัว
ก็8 ล้านตัวตอนนี้เราเหลืออยู่5 ล้านตัวเพราะมันหายไปไอ้2 ล้านกว่าตัวไง
2 ล้าน 7
2 ล้าน 7 ตัวแล้วคุณดูดิ
2 ล้าน 7
วิธีการหมูขาดตลาดนะ2คือไม่รับซื้อหมูจากเกษตรกรรายย่อย กดราคาไว้ที่เดิมแล้วให้เกษตรกร
ค้างไว้ที่ฟาร์ม ค้าง
เลี้ยงต่อไป
ที่ฟาร์มต่อ
แต่ บอกว่าหมูขาดตลาด แล้วทำให้ ผู้ที่เลี้ยงเนี่ยมันมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นผมถามว่าผลประโยชน์มันจะตกกับใคร ถ้าไม่ใช่รายใหญ่และไอ้โม่ง
ใช่แล้วคนที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกกันแหละ
ถูกนี่คือเรื่องหมูที่ไม่หมูมันกำลังจะกินตับกันครับท่านนายก ไปหาวิธีการจัดการให้ดีวิธีง่ายๆนะผมกับพี่วีไม่ใช่
<laughs>
เกษตรกรนะแต่แนะนำให้ หนึ่งคือกรมปศุสัตว์ ไป survey เลย
Checklist เหมือนตอนเช็คอะไรที่ปาล์มเช็คอะไรว่าเช็คไอ้จำนำข้าวเช็คอะไรว่ายังอยู่เป็นอะไรข้าวไอ้โกดังเทียมโกดังลมอะไรหรือเปล่านะ
ว่า
ว่าใครมีโอ้โห Data มันรู้อยู่แล้วยังรู้เลยรายย่อยเนี่ยเลี้ยงหมูรายย่อย 187,272 ราย รายใหญ่เนี่ยรายใหญ่แค่ 3,000 เอง
นี่
ก็ไปเช็ครายใหญ่ที่มีหมูเท่าไหร่
พี่วีเขารู้ขนาดไหนเคาะปึ้งรู้ได้เลยว่าหมูตัวเนี้ย ออกไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ลูกหมูอ่ะ
อ๋อเขาติดนั่นเหรอเขาติดนั่นนะ
เคาะปึ้งรู้ได้เลยออกไปวันที่เท่าไหร่ตอนนี้เลี้ยงไปกี่เดือนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อมี Data ขนาดนั้นใช่ไหม โอ้ย
มี
ไม่แล้วแต่พีโอไปโอกาสนี้ว่าให้ไปสำรวจไป checklist เช็คดูว่าหมูอยู่อะไรเนี่ยเขาจะเอาหมูหนีไหม <laughs> ผมกลัว ฟาร์มต่างๆตกใจเอาหมูไปแอบ
นี่เจ้าของฟาร์มรายหนึ่งที่ระยองเลี้ยงไว้ประมาณ400ตัว โทรมาบอกผมเหมือนกันบอกว่าคุณบากบัน
อย่าพูดมาก
ผมอยากคุยหน่อยถามคุยเรื่องอะไรเรื่องหมูครับถามว่าทำไม ผมบอกผมเลี้ยงหมู140 กิโลแล้วครับ
ยัง
คอนแทคกับผมว่าจะต้องมารับซื้อหมู ผมยังต้องแบกหมูอยู่เลย
แบบนี้ฟ้องได้ไหมคอนแทคแล้วจะรับไม่มารับเนี่ยฟ้องได้ไหม
เขาทำฟ้องเขาก็โดนในนี้อีกแต่ผมปากเปลาะ เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าที่เรากินเรื่องหมูแพงเนี่ยนะ บางทีถ้ากระบวนการจัดการดีๆนะครับ มันไม่แพงอย่างที่คิดหรอกครับ
อืม
มันไม่กระโดดโลดเต้นวิธีการคุมนะพี่วีหนึ่ง
อืม
ตกลงคุณรับซื้อหมูจากฟาร์มเท่าไหร่
เอาให้ชัดเลย
สองเข้าไปที่โรงเชือดเท่าไหร่
อืมฮึ
ราคาเดิมกำหนดไว้เท่าไหร่
ไม่เกินเท่าไหร่
โอเคบวกไว้5 บาท10 บาทไม่เป็นไร
อ่าฮะ
แต่บวกไว้เป็น80 100 บาทเนี่ยผมว่านะ เบิร์ดกะโหลกมันเถอะ
<laughs>
เอาจริงไหมพี่วีเพราะสุดท้ายคนที่แบกรับคือใคร
ครับ อืม
พี่วีผมประชาชนทั่วไปและร้านค้ารายย่อยที่ไปซื้อจากแผงนี่แหละ
ถูกต้อง
แล้วมาขายให้ประชาชน
อืม
ในราคาที่ แพงขึ้นจากเดิมไงครับ
เพราะราคาหมูที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ขึ้นเฉพาะหมูอย่างเดียวมันจะส่งผลต่อสินค้าตัวอื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยทั้งไก่แล้วก็เนื้องัวแล้วก็อะไรแล้วแต่เนี่ยที่มันสามารถรับประทานทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นผลกระทบอย่างหนึ่งถ้าไม่แก้มันจะตามไปลูกโซ่และจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม ใช่ใช่ ถูก
กระทบต่อรัฐบาลโดยตรงนะเพราะลุงตู่ฟังแล้วเนี่ยเรื่องไม่ได้หมูนะเพราะนี่เจอกับไอ้โม่ง
ผมว่านะ <laughs> วิธีการจับโจร
ต้องให้โจรจับวะ
อย่าไปจับไอ้ลูกจ๊อก จับไปที่หัวหน้าโจรครับ
เออ
แล้วเราจะรู้เลยว่าจับที่หัวหน้าปุ๊บ แก๊งแตกครับ จัดการเลยครับลุงครับ
ครับ
รู้แล้วอย่าช้าครับ